เดี๋ยวๆๆถือตีนละ
เฮ้ยเจอเจออะไรไปเจอโอ้ยเขาพูดอีกแล้ว
ฮะ
สบายดีท่านผู้เบิ่ง
เตะกุ้ยแล้วปั่นก็ทำท่าหูสอนกูอยู่
มื้อนี้พากันมาเลาะทงเลาะป่าหาขุดแหย่พี่น้องเอ้ย
ที่เจอหน้าเจอหลัง
หูแย่ยังคือสิบ่มีหูแปลวว่ะ
ก็มี
บ่มีบ่มี
มีกูมียังนี่ทั้งสนนี่นี่
มีหูแปลวด้วย
คนเออมี
นี่
คือจิโร่นี่แหละ
มันมันออกมันเข่าทาไล่แต่มันออกมันเข่านะ
เดี๋ยวมันสิฮอดหินดานผมได้ทราบกูคิดว่าเดี๋ยวนี้สามเทื่อลูกบ่แห้งคนนะ โอ้แต่อีหยังกูหลุดตื่นนำเว้ย
ยังคือบ่แม่นคนที่รอเฮ็ดจักจอกจอก
ลูกอีกบัดนี้ก็ให้จักจักแล้วแล้วลูกอีกสี่เทื่อแล้วสี่เทื่อแล้ว
เฮ็ดจอกจอกมันคนที่รอเว้ยเวลา
เตรียมไรเลย
เวลามันแล่นแต่มันสิบ่ทันมัน
เออเขียนอะไรได้อันนั้นได้นี่นะ
บ่บ่บ่ทันบ่ทันถอนง่ายดอก
อัดคลิปเลยได้นี่
มันแลนเข่าแล้วมันจะเห็น
เรื่องซับมันเดี๋ยวจะมาเฮ็ดแนวนี้
เออ
โอ้ถ้ามันสิอยู่หรือบ่อยู่
มันม่นๆเลย
เอามึงดู
แหน่กูถึงแล้วกูเบิ่งเนี่ย
เออ
เบิ่งดูว่าที
เอา
โอ้นี้
หากว่าให้กูเบิ่งเอาก่อนเอาว่าเนาะ
พี่
ได้ยินว่าเบิ่งทุกคนเนาะ
แต่อยู่พี่มันกลเลยโค้งคือ
เอามือจกก็ได้ทง
จกนี่ไหนจกมันก็หูตัน
โอ้โตหมวกสองตัวนี่ครับ
เลือกอีว่ะ
โอ้ยเด็กที่ใหญ่มันออก
โอ้ยซับเพิ่นอยู่แล้ว
กินส่งว่า
ที่รอแต่พอสิบตัวละปานนี่
ส่งไล่ส่งหากินหมาน
ส่งมาบ่
ส่งก็ไล่
ฮะ
ลีนก็ไล่
ส่งมาบ่ท่องเบิ่งแน่นี่แท้มันโค้งทำมันเนี่ยนี่แท้
อ่ะ
หนึ่งว่าคนคือตุยภาคคนนะอย่าเฮ็ดนะจับจอกเขาเนี่ยนะ
เพิ่นว่ามันสิซับเพิ่นว่าอะไร
เบิ่งข้าบ่นี่หาลายสิยอมนี่นะ
เอ้มาต้องเขาตัวพี่
หืม
บ้าสิฮอดแล้วบ่สิเศร้า
โอ้หูกินเกลี้ยงแล้วมีรอด
หาหา
หางบ่
หางไผ
หาหาหางแดง
แม่
เห็นแล้ว
นั่ง
ตาย
ก้นหูแปมก่อน
ใช่เด้อนี่
ตันตึงตันละอืม
นี่หูตัว
เดี๋ยวๆคือตีนละ
เฮ้ยอะไรไปโอ้ยเขาหูดีอีกแล้ว
อ๋อตัวใหญ่อีดีว่ะ
ตอกมันตอกมัน
อุ้ยลืมปิดหูไว้เว้ย
โอ้ย
นั่น
มันก็ตีตีมันมาหวานฟุดเลย มองอ่อยนะ
เออหูจะได้นั่นบ่
สองตัวสองตัว
มันโตบ่
มึงก็เขาเสือหมดจ้ะ
เอาเสียไปเลย ตัวตัวแม่ได้ตัวนี้
โว้ยจะไปเห็นทันทีไปเห็นตัวแม่ตัวผู้
เห็นของมันตอนไหน
เอาแม่กูสิบ่เคยไล่
เห็นมักแว่มันบ่เดียวนี่เคยเบิดแล้วเพิ่นนั่น
ดูน้องที่ภาพ
ฮอดพุ่นบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
บ่เด้อ ครับผม บ่เบิดแล้วเบิดแล้ว
บอกไปเลยแต่มันตื่นนะ
ว้ายังยังเดี๋ยวๆ
ใช่แหละ
แล้ว
เอ๊ะ
เออบ่พากันเห็นแปลมันนี่เนาะ
อืม ตีนกูแหละ
ยังว่ามันต้องมีหูยังว่า
เบิดเลยนะ
เอาขุดพี่พี่
นี่นะถูกถ้ากูหลงตื่น
เถาใส่มามา
เดี๋ยวก่อน
ขุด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 
มาพี่บ่
โอ้ยเสียดายเด้อ ท่านได้เห็นหูปนี่ซ้ำ
เห็นตายยัง
บ่ทัน
มันบ่ทันทันเด้อ
ว่าอีตายกระโดดเว้ย
บ่ทันได้ถ่ายซ้ำ
มันบ่เห็นได้โอ้ตายเลย
เด้เด้
โอ้โหจนซับเลย คือตื่นตัวตื่น
มันหูมันคู่ฮักกับขวดได้ตัวนี้
โอ้ยทำคน
ตัวแม่นี่มีแต่สีนได้มันบ่มีกระดูกคือ
อะไรคือตายไวแท้
พร้อมเลย
ห่วย เป็นยังกระตายแล้วคนกับยังไงท่านปานนี่
อะไรคือเถิงไว้แท้กำลังปรับหน้าดิน
เนอะ
มันมัน
มันบ่ได้ขวดได้เป็นหูใหม่ได้ตัวนี้
โอ้เสียมขักดีโทษมาคนเจียเจียเจีย ไหน โอ้ยครับ
รับทางหางหลัดหัวไป
จับหาง
ซับก็ที
มันโคตรเด้
อีก
หัวก็จนนั่นน่ะ
ได้จักสามสี่ตัวนี่พอก่อยได้แม่ง
อีก เออแง่งนั่นกับปลอม แง่ง
นี่ครับก็เรานี่คือแม่
โอ้ยบ่ทันได้ย่ำซ้ำ
มันบ่พี่น้อง
นะฮะหูหนูขี้ยากก็ตายเลย
โอ้ยกำลังปรับหน้าดินซื่อๆ
นี่นี่
ถ้าฝนตกแหละ วันเด็กกระป๋อมนี่
เออนี่
ได้อีกแล้ว
ไล่สับเขามาคนมาเดือนนะฮอดเลย
อะไร
จับมันบ่
มองได้ทงเอา
นี่ดิเงาใหม่แล้ว มันมันไผมันมันได้เขา
อืมอีกคนจนเมื่อยเห็นได้
แต่อันนี้ บอนได้ซับสำนะสำว่า
กำลัง
ขดเนาะ
กูกำลังเสาะเลย
หางหักเลย
หักเลย
โอ้
ปล่อยปล่อยปล่อย
ขี้เกียจแล้วเนี่ย ขี้เกียจแล้วขี้โก้แล้วคะเนี่ย
อืม คือไปช้าแท้
หางเด้หางมันตี
ไม่พ่ายมันหัก
หางสายบ่ได้เด้
เด้เอวมัน
โอ้ยเอวมันโหลด
แต่คนตายแนวใด ตุ้ย
กูซับกูซับเงาไม้เด้
นั่น
กูซับหางไม้เด้
ไผก้นก็ผิดพลาดอะไรเว้ย
ตุ้ยว่าคนคือก็หมู่
กินดิบเลยเป็นจังวะ
ไอ้ที่ตัวแม่เนาะ
โอ้
ก้อยมันบ่แข็งคือกระป๋อมหมด
ก้นแล้วก็บ่แข็ง
กระดูก
ลาบแล้วบ่
หลับแย่
ยันว่าลาบแล้ว
มันมันบ่แข็งตัวเว้ย มันบ่ค่อยขี้กัน ลิงบักควายชนกันอยู่ป่าบัวแห้งเลย
นี่นี่
ดูบางนี่ก็ลงถีบแล้วเนาะ
ไปไม่ใช่ห้อง
โอ้ยหูรักควาย
แม่นว่าแซวเนาะ
มันบ่เห็นหูจังนั้นนี่พังเบิ่งก้นเจาะๆแจ๊ะเนี่ยนี่ นี่
บ่ได้เลียซ้ำ
เสียมเข่าโหดนะ
อันนี้สีเพิ่นน่ะคือสีแท้เบิดแล้วแหละ
หน้าผู้อื่นก็ต้องมีคือกันเหรอ
สุดเลย
ยัง
เฮ้ย นี่คือเดินมาทีนี่
มัน
หันหน้าแบบท่งใส่ตัวใด
พี่
ท่งเขาอัดไปเลยอัดคงอัดแปลไว้ไว้ผมบอกอัดมันก็ปุดเลย
อืม
เขาว่าอยากไล่เว้ย
โอ้ยไล่ก็ตั้งกล้องนี่ไล่เลยก็สิไล่
อันนี้บ่เห็นพี่ช่างซ้ำเพราะว่า
กล้องมันตั้งเลยไม่ไล่ก็ปุดออกเลย
แปลวกับบ่มีแปลวตันเบิด
กูก็ซ้อมถามือคุบอยู่เว้ย
กูยังบุญมาเหยียบหูมันไหวแห้ง
เอาคุบทั้งกูพี่
บ่มี ฮะ
ตัวนี้แล้วนี่
คือดังแอดๆ
เห็นมาตัว
ตัน
ตอนนั้นล่ะเด้
ตันบ่ บ่ตัวแปลว
อ่ะคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แหน่ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปหน้าอีก